นั้นผมหรือหมอยโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช้ไข่มิ่งก็งี้ไว้โดนถอน ชีวิตผมรันทดมากผมอยากกินมาม่าแต่ไม่มีเงินซื้อขอเส้นมาม่าบนหัวลุงได้ไหมครับ
ไอสัตว์กูจะหลุดหมอไอ้โดนัททำ
ลุงเอครับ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 
เดี๋ยว เดี๋ยวกูหลุดน้องกูหลุดไอสัตว์หมอไอ้โดนัททำไอ้เหี้ย
นักบอลคนไหนเปียกติ๊กตอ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 กเฉลยเลียวานดอกกี้
เดี๋ยว
ยามันหรือยา
ไอสัตว์ กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยหมอไอ้โดนัททำเฉยไอสัตว์
สาวนุ่งสั้นซิ่งมอไซค์รถล้มกระโปรงเปิดควยโผล่
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูเจอหมอไอ้โดนัททำไปน้องนะฮะ ไอ้สัตว์ มึงคิดได้ไงวะน้องไอ้สัตว์กูจะรั่วหมอนั่นผมหรือหมอไอ้โดนัททำ กูไม่ไหวแล้ว กูหลุดยาวเลยไอ้เหี้ย
จะ
กูหลุดยาวแล้วน้องไอ้เหี้ยแล้วนี่ตึงจัดเลยเนี่ยแป๊บนึงกูตั้งสติก่อนน้อง
อีควายเผือก